พี่ฟ้าสิ่งที่พี่ฟ้าอยากให้เธอทำกับพี่ฟ้านะรู้ป่ะไปคาเฟ่หมา
ซักผ้า
ไปคาเฟ่น้องหมา
จริงเหรอ
อืมแล้วก็ไปแบบว่าเล่นเล่นเล่นบล็อกเล่นแบบลอยตุย
ต่อยมวย
ใช่ไหม ใช่ใช่ลอยตุยรวย อืมแล้วก็คลับนี่คือคลับอะไรอ่ะไนท์
ผับไง
อ๋อคลับ
เที่ยวอยู่ในผับในแถวสวยๆ
อ๋อ อยากให้ไปแบบว่าแบบไปแบบไปแบบไป
เอา แองเฮาแล้ว
on the night ไปไป on the night ไปเฮาด้วยกันอะไรเงี้ยเหรออุ้ยโคตรสวีทเลยอ่ะ
อย่า เอาแต่ว่าที่พูดมาไม่มีอะไรเลยเนี่ย
อ๋อเอามา ไม่เธอไม่ต้องตอบเหมือนกันเพราะว่าอันนี้คือสิ่งที่พี่ฟ้าอยากให้ไอหลอดทำด้วยไอหลอดพี่ฟ้าอยากไปคาเฟ่หมาอยากแบบว่าเอ๊ะข้อสองแปลกๆแล้ว
อ๋อไม่หลับเหมือนกันอ่ะ อะไร
คืออันนี้คือกิจกรรมร่วมใช่ไหม
ไม่ได้ต่อยกันเอง
ไม่ไม่ได้แทนใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปไปตับต่อยมวยแบบจริงจัง
โอเคเป็นการทำคู่ แล้วแม่เป็น
แม่เป็นกระสอบทราย
แม่รีบๆเร็ว
เออ อ่ะแล้วก็ของพี่หลอดอะไร
ของไว้เราไฟฟ้าว่าอะไรบ้างคะกิจกรรม
กิจกรรมที่แบบว่าคิดว่าไอ้หลอดอยากให้พี่ฟ้าทำด้วย
มีอยู่สี่ข้อ
อะไรบ้างพี่ฟ้าทายเล่น
ข้อแรก
ให้หนูเดาเหรอ
ๆเออเล่น
ใช่ ถูก
ยัง
โอ้โห
ดูหนัง
ถูกต้องค่ะ
อืม
ๆอาจจะหมดเวลาแล้วตอบเลย
นวด
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย ไม่รู้อ่ะ
เยี่ยมเร็วเร็ว
ทำไมพี่ฟ้ารู้หมดเลยอ่ะตอนนี้นะคะยอดแสนแปดแล้วเอามาต่อเลย
เอียง
กินข้าวฟังเพลงนอนดูหนังเอ้
ดูหนังนวดโอ้ย
ย น่ารักเวอร์ทุกค
อ่านี่นะคะอันนี้คือของพี่ฟ้านะคะแล้วของไอรอดนะ
น เออทุกคนค่ะตอนนี้ขอไม่เยอะเลยขอ
ไม่เยอะเลย
สองหมื่น
ใช่ขอแค่สองหมื่นแล้วพอเลย
ขอสองหมื่นทุกคน